Genting Highlands จุดหมายภูเขาหมอกของ Malaysia หลังลงจากเครื่องบิน รถตู้ก็มารับเราไปยังจุดหมายแรกคือ Genting Highlands นะคะ โดยมีคุณซีดหนุ่มไทยจากเกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล เป็นคนพาเราเที่ยว Malaysia ในทริปนี้ค่ะ Genting Highlands ตั้งอยู่บนยอดเขายูรูคาลิ สูงจากระดับน้ำทะเล 1,800 เมตร อุณหภูมิที่นี่เฉลี่ยอยู่ที่ 22 องศา ในเวลากลางคืนมีลดลงต่ำได้ถึง 8 องศาเลยนะคะ การขึ้นเกนติ้งสามารถขับรถขึ้นไปก็ได้ แต่เราเลือกที่จะขึ้นเคเบิลคาร์กันค่ะ จะได้ชมวิว คุณซีดส่งเราที่อวาน่าสเตชันเพื่อขึ้นเคเบิลคาร์ เราจองตั๋ว Glass Floor Gondola มานะคะ พื้นก็จะเป็นกระจกใส ถ้าเป็นแบบธรรมดานั่งได้ 10 ที่นั่ง แต่ Glass Floor นั่งได้เพียง 6 คนค่ะ เรามากัน 8 คนก็เลยต้องแยกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 4 คน ใช้เวลาเดินทางราวๆ 10 นาที กระจกพื้นใสแบบนี้เวลาขึ้นไปสูงๆหวาดเสียวไม่กล้ามองเลยค่ะ ระยะทางที่ไปก็จะอยู่ที่ 2.4 กิโลเมตร ระหว่างทางมีสถานีชินสุยสเตชันอยู่ตรงที่มีเจดีย์ 9 ชั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นวัดเราจะยังไม่แวะ เราจะไปที่ Sky Avenue Station กันค่ะ พอสูงขึ้นอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นแล้วนะคะ ที่ Malaysia แดดจะยังมีจนถึง 1 ทุ่ม เพราะที่นี่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากกว่าไทย เวลาจึงเร็วกว่าเรา 1 ชั่วโมง ป่าบริเวณนี้เป็นป่าฝนที่มีอายุในราว 130 ล้านปี อายุยาวนานยิ่งกว่าป่าอเมซอนอีกค่ะ จุดสูงสุดของเคเบิลคาร์แสดงว่าใกล้จะถึงสถานีปลายทางแล้วนะคะ ก็จะมองเห็น First World Hotel ที่นี่ได้รับการจดบันทึกจาก Guinness World Record ว่าใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยห้องพักถึง 7,351 ห้อง บนเกียนติ้งมีโรงแรมมากกว่า 7 แห่ง แต่ First World จะอยู่ติดกับ Sky Avenue Mall ซึ่งมีคาสิโน สวนสนุกในร่ม และอยู่ติดกับสวนสนุกกลางแจ้งด้วยนะคะ จึงเป็นที่นิยมมากกว่าโรงแรมอื่นๆ ถึงปลายทางสถานี Sky Avenue Station ก็จะสามารถเข้าไปใน Sky Avenue Mall ได้เลย เรานัดพบคุณซีที่ล็อบบี้โรงแรมเพื่อรับคีย์การ์ด ระหว่างทางก็สำรวจร้านอาหารไปพลางๆนะคะสำหรับมื้อเย็นวันนี้ First World Hotel สร้าง Tower 1ในปีพ.ศ. 2549 เอกลักษณ์ของที่นี่คือล็อบบี้มีต้นไม้ขนาดใหญ่ ประดับไฟกระพริบระยิบระยับ เปิดประตูออกไปเราก็จะเจอถนนในร่ม ที่มีรปภ.เป่านกหวีดอยู่ตลอดเวลาเพื่อไล่รถไม่ให้จอดนาน ที่ล็อบบี้ของโรงแรมมีเครื่องเช็คอินอัตโนมัติ เพราะเจ้าหน้าที่มีน้อยนะคะ แต่เราไม่ต้องทำเพราะคุณซีดจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และนำกระเป๋ามาส่งให้ถึงที่พร้อมคีย์การ์ด รถตู้ของคุณซีดเป็นโตโยต้าไฮแอททะเบียนกรุงเทพ นั่งกัน 8 คนแบบสบายๆเลยค่ะ เราพักที่โทเวอร์ 1 และเนื่องจากจำนวนห้องเยอะเป็นพิเศษ ก่อนจะเดินไปต้องดูให้ดีก่อนนะคะ เพราะไกลมากจริงๆ ห้องพักค่อนข้างเล็ก มี2เตียง มีโทรทัศน์ ไดร์เป่าผม และน้ำอุ่น น้ำที่นี่แรงดีค่ะ และปรับง่ายด้วย สายชำระใน Malaysia ค่อนข้างจะใช้ยากกว่าในไทยนะคะ ที่นี่ไม่มีแอร์ เพราะอากาศเย็นอยู่แล้ว แต่ต้องแง้มหน้าต่างไว้ค่ะ ส่วนน้ำดื่มทางโรงแรมมีเหยือกให้นำไปเติมน้ำจากส่วนกลาง เราพักผ่อนพอสมควรแล้วก็ลงมาทานอาหารกัน Food and Beverage ก็จะอยู่ชั้นที่1นะคะ มื้อแรกใน Malaysia ของเราคือร้านซากุระ ชื่อดูเป็นญี่ปุ่นแต่ไม่มีอาหารญี่ปุ่นเลยค่ะ เป็นแนวอาหารจีนและ Malaysia ในเมนูมีภาพประกอบแบบจริงจัง และกระดาษจด number และชื่ออาหารให้กับเรา เนื่องจากอยู่บนเขาราคาก็เลยแรงไปหน่อยนะคะ rate ที่เราแลกมาก็คือ1ริงกิตเท่ากับ8บาท เมนูแรกที่มาเสิร์ฟก็คือหมูกรอบนุ่มๆ ทานกับน้ำจิ้มแบบพริกน้ำส้ม จานต่อมาคือหมี่อบขาห่าน ตามมาด้วยบะหมี่น้ำ ลูกชิ้นนี่คือใหญ่มากค่ะ จานต่อไปเป็ดย่างเนื้อนุ่ม ข้าวผัดกุ้งรองด้วยใบตอง และอาหาร signature คือนาซิเลอมัด จานนี้อร่อยแนะนำให้ลองนะคะ นักเก็ตไก่เขาก็มีค่ะ อิ่มแปร่กันไปเลยมื้อแรก ขอจบเรื่องเล่าไว้ที่อาหารมื้อแรกก่อนนะคะ และพบกันในตอนต่อไป วัดชินสวี สวัสดีค่ะ